สวัสดีครับพบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกเช่นเคยครับโอ้โหแล้ววันนี้นะครับเราก็มาจัดเซตกันอีกแล้วนะครับเล่นเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูกันนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะใช้ mix นะครับด้านนี้จะเป็น mix TASCAM นะครับ M1516 16 ไมล์เต็มญี่ปุ่นแท้สวยกิ๊บอย่างที่รีวิวไปจับคู่กันใน rack นะครับจะมี Alesis D4 ซาวกองไฟฟ้าเล่นสดที่รถแห่หรืองานเล่นสดใช้นะครับแล้วก็งานทำเพลงก็จะใช้ตัวนี้ EQ ในวันนี้เราก็จะเป็น Yamaha ครับ Q2031A ญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับ แล้วก็เอฟเฟกที่เราใช้ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ Yamaha SPX 990 นะครับ SPX 990 นะครับก็โอ้โหยอดนิยมในเมืองไทยอยู่แล้วนะครับวงใหญ่ๆวงคอนเสิร์ตตอนนี้ก็ต้องกลับมาเล่นกันแล้วเพราะในดิจิตอลไม่ไหวบางเหลือเกินอ่ะพอเรายกเอฟเฟกเข้าไปปึ้ง สุดยอดนะครับนี่คือเสียงที่เกิดจาก 990 แล้วเราเซตโปรแกรม เบอร์ 99 1 ซาวโปร Reverb นะครับตัวนี้ที่ผมเซตไว้ผมจะเซตไว้4โปรแกรมแต่โปรแกรมที่ลูกค้า ตอบกลับมาหาผมว่าโอ้โหพี่แม่งโคตรซิปเลยนะครับก็ตัวนี้แหละ 99 นะครับยิงซาวออกมาจาก D4 4 ยิงซาวออกมาจากโน้ตบุ๊ก2ทั้งหมดเป็น6ลาย นะครับอ่ะ ลองฟังซาวกันดู นะครับนี่ มีแค่นี้แหละแล้วก็โน้ตบุ๊กตัวหนึ่ง run นะครับสักครู่ ลองเพลงเปิดวงดูทดสอบซาวกันนะครับ จะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์ไงเดี๋ยวลิขสิทธิ์มากวนอีกไม่ชอบเลยนะครับอ้าว มา โป๊ะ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  ใส่ละเอียดกริปนะครับอันนี้เราแยกออกมา6ลายสมมุติเราปิดลายดนตรีนะครับป้าบ ก็จะเป็นชุดกลองทั้งหมดนะครับที่มาจากชุด D4 นะครับแล้วก็ใส่ดนตรีเข้าไปปึ้ม ขอ set mix นิดนึง สดๆกันตรงหน้างานเนี่ยแหละครับ โชว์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 นะครับ เป็นไงครับหนึ่งซาวโปรทำมันต้องกริปแบบสตูดิโอไปเลยนะครับ สักหนึ่งบทเพลงครับฟังสบายๆในอากาศฝนตกพรำๆนะครับ ฉันผ่านชีวิตมาไกลแล้วนะ ฉันเฝ้าตามหารักแท้จนเหนื่อยแล้วเอ่ย คิดว่าชาตินี้ฉันคงไม่เจอ จนได้พบเธอชีวิตก็มีความหมาย จากที่ชีวิตไม่เคยมีใครแล้ววันนี้มีเธอห่วงใย ไม่ขอจากไปไหน อยากให้เธอจงมั่นใจ ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนตายอยู่ตรงนี้เป็นที่สุดท้า ย มีคนให้เรารักก็เป็นสุขแล้ว ยิ่งคนที่เรารักเขารักเรานั้นสุขยิ่งกว่า จะรักเธอเรื่อยไป วันหน้าเป็นเช่นไร จะไม่เสียดายไม่เสียใจ ที่รักเธอ ไปเพลงเร็วๆกันครับ โยโย โยโย เรียนจบก็ไปทำงานขุดดินเผาถ่านอยู่เมืองการบ้านเรา ลูกจากที่นอนรีบจรก่อนเขาเข้าป่าสีเราเข้าไปแบกฟืนพักผ่อนถึงตอนกลางวันร้องเพลงดังรั่นปานกับเสียงปืนพอตกเย็นค่ำลงกลางคืนกลับบ้านแบกฟืนเอาไปไว้สุมไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีหน้าบ้านเลขที่74จำได้ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนัน ปริญญาได้รับมาภูมิใจทำจนร่างกายทั้งมือไม้ดำด้านอดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานบอกกล่าวให้เขารู้กันอาชีพผมนั้นทุกวันเผา ถ่าน ครับ เราจะเน้นเรื่องของความละเอียดของเสียงชิ้นดนตรีนะครับทุกชิ้นเลยนะครับใสสะอาด นะครับยิ่งอัดยิ่งชัดนะครับแล้วก็เสียงร้องที่กว้างหนามีคุณภาพดนตรีที่สดใสนะครับตามสูตรของ1ซาวโปรอีกนะครับ ในวันนี้ที่เราเอา mix Tascam มาให้ลองเพราะเป็น mix ที่ผมชอบมากๆแต่อย่างว่าหลายๆคนก็ไม่รู้จักแล้วก็มองข้ามมันไปแต่หลายๆคนที่ได้สัมผัสแล้วบอกโอ้โหเนื้อดีจริงๆครับ เห็นไหมครับเสียงนี้ clean มากเลย เสียงสัญญาณรบกวนนี้ไม่แทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะเป็น mix สตูดิโอนะครับ mix สตูดิโอข้อดีของเขาก็คือ ความละเอียดความชัดความหนานี่จะเป็นเลิศกว่า mix PA มากเอาไปเล่นกลางแจ้งนี่กริบนะครับบางคนบอกอ้าวอยู่ใน mix สตูดิโอจะไปเล่นกลางแจ้งได้ยังไงใช่ไหมครับกริบครับ ปริญญาได้รับมาภูมิใจ ทำจนร่างกายทั้งมือไม้ดำนานอดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานบอกกล่าวให้เขารู้กันอาชีพผมนั้นทุกวันเผา ถ่านโยโย นะครับสนใจไงก็โทรมาปรึกษากันได้นะครับที่ 0823292891 1ซาวโปรมิวสิกนครปฐม